น้องชายควันอยู่นะทุกคน เป็นไงบ้าง
ผมก็ได้กินควันไฟเนี่ย
ดูครับ น้องผมมาเหรอพี่นะเป็นไงบ้าง ไม่รู้ ไม่แน่เรามานี่ก็มี ว่า
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ฮะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
อะไร
เนี่ยอยู่บนหินเนี่ยบนบนหินเนี่ย
อะไร
ตัวอะไรไม่รู้
แดงอะ
ไม่รู้
ทำไมปากมันแดงกิจ
แดงเจ๋เลย มันอยากกินอะไรวะ
ทำไมมันแดงอะ ทุกคนมีไฟแดงๆออกมาจากตามันนี่พี่นะ ไม่รู้จากตาหรือจากปากทุกคนดูดิ
อะไร
พี่เจออะไรเปล่า
ไม่เจอไม่เจอ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับก็วันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งจะออกมาจากป่าเมื่อเย็นนี้เองก็ พี่แฝดเล็กก็บอกกับผมว่าให้ผมเนี่ยตามขึ้นมาที่ที่พี่แฝดกำลังจะไปตั้งแคมป์นะตอนนี้ผมมาได้ถึงครึ่งทางละ ก็เลยมาเปิดคลิปนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าพี่แฝดเนี่ย ไปถึงจุดตรงที่จะไปตั้งแคมป์หรือยัง ก็รู้สึกเปรียวๆนะทุกคนตอนนี้จู่ๆลมก็ พัดมาแบบ วังเวงวังเวงยังไงไม่รู้นะ ป่ะก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมขอพี่ๆทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมและดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะและฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็ผมจะนำเรื่องวันนี้ที่ผมไปเจอมาเล่าให้พี่แฝดเล็กฟังด้วยนะว่าผมไปเจออะไรมาบ้างนะไปทุกคน เดินทางไปหาพี่แฝดเล็กกันไป มาครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยก็ มาถึงจุดตรงนี้ได้สักพักหนึ่งละผมก็ จะเริ่มถ่ายต่อนะ เพราะว่า เสียงที่ผมได้ยินมาเนี่ย เหมือนจะเป็นเสียงน้ำแล้วหรือเปล่านะ ทุกคนเดี๋ยว เริ่มเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่า ทุกคนจู่ๆไฟฉายผมเป็นอะไรไม่รู้นะเหมือนจะ กระพริบกระพริบยังไงไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะที่ พี่แฝดเล็กให้ผมมาหาวันนี้เนี่ย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ก็ถือว่า ดีเหมือนกันจะได้รับรู้ทั้งสองฝ่าย และอย่างผมก็จะเล่าเรื่องที่ผมไปเจอมา วันนี้ให้พี่แฝดเล็กฟังด้วยนะว่า ผมเนี่ยเจออะไรมาบ้าง ผมได้ยินลุงเลี้ยงผีพูดกับผมนะทุกคน เดินอย่างระมัดระวังนะทุกคน พื้นที่มันลื่น ถามว่าผมกลัวไหมที่ผมมาคนเดียว ผมก็ สองจิตสองใจนะทุกคน พยายามหาดูข้างหลังด้วยนะ ส่องดูข้างหลังด้วย ผมต้องดูรอบๆผมด้วยนะว่าผมมาถึงยังตอนนี้ ผมก็สองจิตสองใจนะทุกคน ก็กลัวอยู่หน่อยๆ แต่ก็ต้องตั้งจิตให้มั่น อย่ากลัวเด็ดขาดทุกคน อย่าแตกตื่นกับสิ่งที่จะเจอนะ ต้องทำเป็นว่ามองไม่เห็นนะถ้าเจอนะทุกคน เนี่ยทุกคน ตอนเนี้ยผมมาถึง ลำห้วยแล้วนะ ผมจะเดินลงไปข้างล่าง ผมก็ไม่รู้ว่าพี่แฝดถึงหรือยัง แต่ถ้าผมมาถึงก่อนผมก็จะไปทำการ ก่อไฟรอนะ เดินลงไปดีกว่า นั่นแหละทุกคน ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้เอาชุด นอนหรืออะไร มานะ แต่ไม่เป็นไร ผมมีที่นอนอยู่แล้ว พี่แฝดน่าจะตั้งแคมป์อยู่บริเวณตรง ถ้ำแบบนี้ทุกคน ถ้ำเมื่อก่อนที่มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น ก็ผมจะนอนในนั้นทำความสะอาดนะ หาทางไปก่อนทุกคน อืม ต้องส่องตรงพื้นนะทุกคนเพื่อผม เดินไปผมพลาดลื่นเนี่ยมันจะ เกิดอันตรายกับผมนะ ผมรีบนะที่ผมลืมเนี่ย ไม่ใช่ผมไม่ได้ไม่ได้อยากไม่เอามานะผมลืมทุกคน ปลาช่อนนะทุกคนผมส่องผมก็เจอนะผมไม่ได้ว่า ตั้งใจจะมาหานะผม ส่องพื้นเนี่ยเพื่อทางเดินของผมนะ ทุกคน เดี๋ยวผมรีบเดินทางไปให้ถึงที่พี่แฝดอยู่ก่อนดีกว่า นะ ทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้ว่าใช่พี่แฝดเล็กหรือเปล่าที่มาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้ทุกคนใช่ไหม ทุกคนเจอกองไฟนั้นไหม นั่นนะผมมาถึงแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ พี่แฝดเล็กไหมทุกคน
น้องนอนนี้ปลอดภัยไหม
เอ้า
น้องไม่ปลอด
เล็ก ผมมาถึงแล้วทุกคน
แต่ว่าคิดเหรอ
พี่แฝดเล็กนะ เออ
น้องชายมาถึงแล้วทุกคน เป็นไงบ้าง
ผมก็ได้กินควันไฟเนี่ย
ดูครับ น้องผมมาแล้วพี่นะเป็นไงบ้าง
เหนื่อยเอาเรื่องอยู่
ชายเจ็บมาถึงแล้วคนนะ ดีไม่ไกลมากนะ
ใช่
พี่พี่พี่ไปตัวเองกินอะไรมาอ่ะ
กินละกินละ
เฮ้ยสุดหล่อครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะ
อ๋อ
มีเพื่อนแล้วทุกคนนะไม่เหงาแล้วทุกคนนะจะมาถึงแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ตรงนี้นะนี่รู้สึกยกมือไหว้ตรงนี้นะต้นไม้เป็น
โอ้ ได้
แม่หมออยู่เนี้ยเขาเขาจะมาที่เนี้ย
ใช่โอเค
ใช่ไม่หมออยู่ต้นไม้ต้นนี้ นี่ลูกตัวเองใช่ไหมปะ
อืมเจอเจอ
พี่พีมีพี่นอนป่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรนอน
นะใบไม้ได้ป่ะนอนข้างในได้ป่ะ
ได้ได้ได้
นะ
เออก็มีเรื่องจะบอกด้วย
เรานอนแล้วมันก็สะอาดดีเลยมันไม่มีหรอก
อืม ได้เดี๋ยวผมนอนในนี้นะทุกคน
โอเค
มีเรื่องจะบอกด้วยวันนี้
ว่า
เดี๋ยวไว้ นั่งพักเสร็จเดี๋ยวบอกนะ
โอเคโอเคได้ได้ โอเควันนี้ผมพูดไปแล้วกำลังจะนอนเปรย์แล้วนะนะ
อืม อืม
เออนะคิด
ดูดิ เสียงอะไรวะเล็ก
นี่แหละ
เดี๋ยวผมขอยกมือไหว้แม่หมอที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะทุกคน เพื่อให้เขา
เดี๋ยววันนี้พี่เตรียมฟืนอยู่แบบ
ป้องกันเรานะ
เตรียมฟืนมาแบบว่าเหลือเฟือแบบ
อืม
แต่ว่าอยู่ทั้งคืนนะฟืนนะ
อืมอยู่ทั้งคืนเลยนะทุกคน
อืม
นะ
โอ้ หายห่วงเรื่องฟืนนั่นเลยนะ
ก็พยายามหาดูรอบๆด้วยนะเผื่อเจออะไร
อืม
ทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้องตรงนี้ก่อน
พระจันทร์ก็
ทุกคน ผมใช้แฟลชช่วยนะ
วันนี้พระจันทร์น่าจะเดือนนะพี่นะพระจันทร์น่าจะเดือนพระจันทร์เดือน
เดี๋ยวผมจะไปอยู่
สองสามรอบ
เสียงอะไรวะ เมื่อสักครู่เนี่ย
อย่าไปทักอย่าไปทัก
เสียงชัด เสียงชัดมากเลย
เออถ้าจะมีจะไปเรียกคำนะ ลองดูที่ถ้าว่านอนแล้วไปจะทำอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่
ได้ไหม
ได้ได้โล่งเลย
สะอาดใช่ป่ะ
สะอาดสะอาดเลย
โอเค
เล็ก ได้ยินเสียงยังไงวะ
อย่าทักอย่าทัก
เฮ้ย ตาจะฟาดเปล่าวะ
เออ
เจออะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ
ไม่รู้
นี่คนนอนผมคืนนี้นะพี่นะ
นอนให้นะ อืม เฮ้ยมันไม่กี่โมงแล้วเหรอ
ไม่รู้แต่ไม่อยากทัก
ไม่รู้ ไหนๆเรามานี่ก็มี คอยคนคอยรักษาปกป้องเรา คือแม่หมอ
เสียงชัดนะแต่ผมพยายามไม่สนใจทุกคนนะเสียงดังชัดมาก เสียงดนตรีไทยนะเสียงเหมือนงานศพพี่ อะไรอะไร นอนได้ไหมเนี่ยคืนนี้
ได้ได้ได้
เจ๊ นอนได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะนอนบนเปลนี้ทั้งคืนนะพี่นะถ้าฝนไม่ตกก็นอนนี่แหละ แล้วฝนตกก็จะย้ายไปนอน
อืม
แล้วในถ้ำกับน้องชายนะพี่นะ ก็ผมอยู่ที่สูงพอสมควรนะ คงไม่มีอะไรแหละคืนนี้
ดีจัง
มา พักผ่อนกันพี่นะพักผ่อนกัน เฮ้ยจุดเราไปนั่งกินข้าวโพดกันดีกว่าปะ แล้วเล่าเรื่องมันเกิดอะไรบ้าง
อืม
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมา นั่งกินข้าวโพดกันพี่นะแล้วก็วันนี้น้องชายผมก็จะมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยวันนี้เป็นเรื่องอะไรนะคุณนะมาเรามานั่งกินกันดีกว่า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งพักนั่งกินของที่พี่แฝดได้เตรียมมากันก่อนนะ ก็ผมจะเล่าเรื่องที่ผมเนี่ย เจอแล้วลุงเลี้ยงผีมาบอกอะไรผมนะไป
ไงเจ๊
อืม อืม เห็นไหม เป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นไงอะ
ที่เรื่องอะไรเล่ามาเลย
รู้ ยังไม่รู้ใช่ไหม
อืม
คือลุงเลี้ยงผีมาบอก กูอะ
อืม
กูบอกว่าน้องจำปาเนี่ยหายตัวไปละ
บอกว่า ทำไมอ่ะ
ไม่รู้หายไปได้ไงก็ไม่รู้
น้องปลาหายไปไหนกิ๊ก
ลุงเลี้ยงผีก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว
เมื่อคืนน่ะกูไปช่วยตามหาแล้ว เมื่อคืนไปช่วยลุงเลี้ยงผีตามหามา
อ่าฮะ
ก็หากันยังไม่เจอไม่รู้อยู่ที่ไหน
ใช่เหรอ
พอลุงเลี้ยงผีเองก็บอกกับกูว่า ลุงอะแค่ไปดื่มน้ำมาแป๊บเดียวจู่ๆน้องจำปาก็หายไปเลย
ดูครับเกิดงานเกิดเรื่องใหญ่ละ อยู่ๆน้องจำปาก็หายไปนะน้องชายผมบอกว่า หนูผีไปเหมือนกับไปทำธุระส่วนตัวแล้วไปเจอทางมาทีน้องจำปาก็หายไปแล้วพี่ ทำไมดีวะคิด
ไปช่วยกันหาแล้วเมื่อคืนนะแบบไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ก็เพิ่งจะออกมาจากป่านั่นแหละเพราะลุงเลี้ยงผีก็หาไม่เจอกูก็หาไม่เจอ
อือฮะ มีพวกกันไหมพี่ ยังไงเจ้าป่าเจ้าเขานะ
ก็ ลงคลิปไปแล้วก็สามารถไปดูกันได้
อ่าฮะ ว่าไปแล้วไม่ไกลหรอกจริง เป็นผู้หญิงอะ แต่กลัว ตอนนี้ที่กลัวคือ กลัวกลับไปหาไอ้ผู้นำเมืองแลบ้าคลั่งพี่ เพราะอะไร เพราะว่ามันทำของใส่ น้องจำปาเลยพี่ ก็คือเป็นเหมือนแบบ เอออา อาอาอาคมของกระพกกระสือหรือเปล่าผมไม่รู้นะพี่นะอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ มึงจำลูกไปวันนั้นได้ไหมไอ้กูอะ สาวที่ใส่ชุดกะเหรี่ยง บ้านปอบอะ
อืม
นั่นแหละคนนี้ก็สือ แล้วเราก็ไปกับไอ้ใหญ่ ไอ้เจ้าเมืองแดนเนี่ยมันทำการ เอาอะไรบางอย่างเสียงทุ่งแดงๆอะ ออกจาก ไอ้หมอผีกะเหรี่ยงคนนั้น เป็นหมอเลี้ยงกระสือ
อืม อืม
เห็นไหม
อืมครับ
ผมเจอแม่หมอนะแม่หมอออกมาให้ผมเห็นแต่ว่า ตอนนี้น่าจะ ยังไม่ปรากฏตัวเพราะท่านทำสมาธิอยู่นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะ ขึ้นเปแล้วคิดคิดจะนั่งอย่างนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นเปก่อนนะ
เอานั่งลงก่อนอืม
เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นเปก่อนพี่นะก็น้องชายจะนั่ง อยู่ตรงนี้ก่อนพี่นะ สุ่มไปนะกินนะ ดีป่ะ
ได้ได้
มีเพื่อนฝั่งเยอะมาพี่เลย เฮ้ยเก็บพี่ก่อนไปจ่ายนะ ฝากปิดไฟนะ
เอาไฟฉายป่ะ
มีได้มีนะ
อ่าทุกคนเดี๋ยวผมก็จะ นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เก็บสุ่มไฟนะกินนะ
ได้ได้ได้
ทางปิดไฟพร้อมกับสุ่มไฟเลย มีอะไรก็เรียกนะ
อืม ไปทุกคนเดี๋ยวก็ นั่งรอ ตรงนี้ไปก่อนนะ แฟนอะไรก็ลงไปอยู่ บนเปลละส่วนผมจะนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน เกือบลืมเลยทุกคน
เสียงน้ำมันจะดังๆนะพี่นะเพราะว่าเราอยู่ตรงแบบ มันอยู่บนบนน้ำเนี่ยตรงข้างบนน้ำเลยพี่นะ
ก็ปิดไฟไปแล้วนะทุกคน
อืม เลือดเต็มดวงหรือเปล่าอืมมันสว่างมาก เอ๊ะได้ยินเสียงไหมเป็นเหมือนสัตว์ป่าหรือเปล่า งานลั่นเลยอะ ที่มีอะไรก็เรียกนะ
ได้ได้ได้ เล็ก
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ เป็นเวลา สามทุ่มใช่ปะกิต
อืมใช่
เป็นเวลาสามทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ น้องชายนะอยู่ ในป่าแห่งนี้ที่มีเสียงสัตว์ร้องแล้วก็เสียงน้ำดังมากๆก็ ยังไม่เจออะไรผิดปกตินะที่
เฮ้ยเล็ก
ว่า
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ฮะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
อะไร
เนี่ยอยู่บนหินเนี่ยบนบนหินเนี่ย
อะไร
ตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไร
มาดูดิ ส่องกันไปดิ เอ้า หายไปแล้วอ่ะ ตาก็ไม่ได้ฝาดนะ
ตรงไหน ตรงไหนอะกิด
บนหินเนี่ยเลยอ่ะ
ตัวนี้เหรอ
ใช่
มันตัวอะไรอะ
ไม่รู้ดำปิ๊บปีเลย
ตัวอะไรอะ
ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยกูเห็นอยู่เงี้ย
ตามฟาดเปล่า
นั่นๆๆขึ้นมาอีกแล้วเล็กขึ้นมาอีกแล้ว
ไหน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 
มึงเจอป่ะมึงเจอป่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เจอไหม เจอไหมเล็ก
ระวังระวังเตรียมไฟผมไฟแล้วผมไฟแล้วผมไฟแล้ว
นี่นี่นี่ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
กลัวเป็นพวกผีโป่งข้าง เฮ้ยพี่เหมือนจะมีหัวโผล่มาเลย
อืม
ก็ไม่รู้ตาขาวตาสุด
นั่นนั่นนั่นเล็ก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  ออกมาแล้วนั่นน่ะ เจอยังเจอยัง
เฮ้ย เจอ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 
ลักษณะเหมือนเลยนะ
พี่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  เหมือนเป็นคล้ายๆ ผีโป่งข้างหรือเปล่านะคิดมันผีโป่งข้างไหม
เหมือนเหมือน
อืม
ไอ้เชี่ย
ที่
มันมันรู้ได้ไงวะ
ที่ลองที่ลองที่ลอง
มันตามพวกกูมาเหรอ
ที่ลอง เสียงมันเหมือนร้องเหมือนพวก ลิงผีอะจิต ลิง มันลิงผีทุกคน ระวังระวังระวัง ระวังก็จะให้เราเตรียมไฟไว้เตรียมไฟไว้เตรียมไฟไว้อย่าให้ไฟดับ ไป
ออกไปเลยเว้ยอย่ามาเข้า
ไป
ยังไง
แล้วระวังระวัง มันจะมามันจะมาหาอะไรกินหรือเปล่าวะคิด
เติมไฟก่อน เข้าไฟก่อน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปวะ ระวังนะระวังนะ มีให้น้องไปนอนตรงนั้นพี่นะแต่ว่าถ้าเจอเงี้ยผมไม่กล้าให้น้องนอนแล้วอันตราย
ไปยังวะ เดี๋ยวนอนข้างบนนี้เลยเนี่ยนอนตรงใกล้ๆไฟเนี่ย
เอออันตราย น้องไม่ดูสถานการณ์ก่อนถ้าถ้าไม่ไหวจริงก็กลับ
อืมมาอีกเปล่าวะ
ไปแล้วมั้ย ไปยังวะ
เล็ก
ตอนนี้ ไม่รู้มันไปไหนต่อนะ เฮ้ย
เชี่ยอยู่ข้างล่างเฉยเลย
เชี่ย ทุกคนจิตเมื่อกี้เจออะไรแดงๆไหมตอนนี้ทำไมมันแดงอะ
แดงเจเลย เออ ไม่รู้
ทำไมปากมันแดงจิต
แดงเจเลย มันอยากกินอะไรวะ
ทำไมมันแดงอะ ทุกคนมีไฟแดงๆออกมาจากตามันนี่พี่นะ ไม่รู้จากตาหรือจากปากทุกคนดูดิ ไม่รู้จากตาหรือจากปาก
ตามันหรือปากมันวะนั่นน่ะเล็ก
ชัดเจนมากพี่พี่ชัดเจนมากทุกคนดู
อืม
ไม่รู้เป็นตัวผีโป่งข้างหรือเปล่าตาแดงๆกินระวังกินระวัง
เดี๋ยวกู กูลอง โยนอะไรให้มันกินดูว่าเผื่อมันจะหนีบ้าง
นี่ครับพ่อครับพ่อครับพ่อ
เออมึงโยนไปดิดีนะกูกูกินไปครึ่งเดียว
พี่หัวฮะ
อ่ะ
เอา เอาไป กิน เราไม่ทำร้ายสัตว์จริงๆนะนี่จะเป็นสัตว์เป็นคน ระวังระวัง เฮ้ยมันกินใหญ่เลยพี่
มันกินใหญ่เลยเล็ก
พี่มันกินใหญ่เลยพี่
ว่ามันหิวอ่ะ
ผมดิ ผมดิ มันกินใหญ่เลยทุกคนมันกินใหญ่เลยอ่ะเฮ้ย โอ้ มันกินใหญ่เลยกิน มันมีกี่ตัววันนี้กิน มันกินใหญ่เลยพี่พี่
มันกิน
ดูดิ มันกินใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยไปแล้วกินไปแล้ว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 พี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เนี่ย มันกินใหญ่เลย
ไปแล้วลูกเล็ก
ไปยังไปยัง
ไปแล้ว
ไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
พี่พี่พี่ระวังนะเดี๋ยวพี่เข้าไปอยู่ใกล้ๆนะพี่ดูข้างหลังพี่นะ
โอเค ระวังระวังนะมึง เจอป่ะเล็ก
พี่ดูข้างหลังพี่ด้วยพี่ดูข้างบนพี่ด้วย
โอเค โอเคโอเคดูให้อยู่
โอ้โหเจอน้ำก็เข้าไปแล้ว อุ้ย
อะไร
พี่เจออะไรเปล่า
ไม่เจอไม่เจอ
ข้าวโพดเมื่อกี้ที่โยงมา อยู่เนี้ยเจอไหม
ฮะ
ไม่จะไปแล้วพี่ไม่จะอิ่มหรือเปล่านะ โอเค
เล็กเดี๋ยวเรารอดูสถานการณ์ก่อนนะคืนนี้
เออเออ ทุกคนครับไม่เป็นผีโป่งข้างที่ตาแดงทุกคนนะก็ได้เจอพวกเขาเขาหิวจะมาหาอะไรกินทุกคนก็เลยโยนข้าวโพดให้กินนะพี่นะ ถือว่าเป็น อะไรวะ สิ่งที่น่าตื่นเต้นในป่าพี่นะโอเคโชคดีมันไม่ทำร้ายเราพี่ ขอปิดคลิปก่อนแล้วก็ขอดูสถานการณ์ถ้ามีอะไรขึ้นมันจะอัปเดตดูอีกครั้งพี่นะ
ไปทุกคนก็ขออนุญาตปิดคลิปแล้วนะ มันคงจะไปละมันกินเสร็จแล้วนะ
อืมกินข้าวโพดไปแล้ว